กับนาวันี้ค่ะก็รู้สึกดีใจที่ได้มาร่วมงานคอนิวานะคะเพราะว่าก็เป็นคนรักหมาตักแมวมากอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็นีใจเวลาที่เห็นแบบคนที่รักสัตว์เราพร้อมที่จะให้การดูแลให้กับสัตว์เลี้ยงของตัวเองแบบอย่างที่ดีที่สุดมาชอบเวลาเห็นคนมาร่วมตัวกันแล้วได้มาพูดคุยเรื่องสัตว์เลี้ยงค่ะพูดถึงความเป็นทาสแมวของเรามันขั่งแค่ไหน คือจริงๆจะต้องเล่าก่อนว่าสมัยก่อนเป็นคนแบบเลี้ยงแต่หมาไม่เคยเลี้ยงแมวจนกระทั่งเจอสนิเกอร์เนี่ยซึ่งสนิเกอร์ก็เป็นแมวที่เก็บมาเลี้ยงตั้งแต่ตัวเบบีแล้วพอมาเลี้ยงได้เลี้ยงเขาจริงๆอ่ะแล้วเพิ่งจะมาเริ่มเห็นความแบบน่ารักของแมวตอนที่ได้เลี้ยงเองกับมือจริงๆอนะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแมวเป็นสัตว์ที่เขามีความผูกพันที่มันเป็นแบบ relationship ระหว่างเรากับแมวตัวตัว,ตวนั้นแบบมากเป็นพิเศษเขาจะแบบ มีความสบายใจกับมนุษย์ของเขาอย่างเดียวเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นเวลาเป็นท่านแมวก็รู้สึกว่ามันเป็นวงการที่เข้าแล้วออกยากจริงๆค่ะคนให่ท่า <c oughs> สแมวจะแมวงออของเรางอก็ไม่ค่เยอะเยอะไหมไม่งออค่ะเลี้ยงแมวตัวเดียวแล้ว <c oughs> ลก็ใชแขลบได้ <c oughs> คคอจริงๆเป็นคนที่พยายามหลักๆคือแมวอาจจะมาในจังหวัดที่ก็ค่อนข้างหมดเตรีมไม้ได้มือแล้วก็จะพยายามแบบว่าเอออยากเพิ่งเอาสัตว์เลี้ยงอะไรเพิ่มเติมเข้าบ้านก่อนเพราะเราก็อยากที่จะ เขาเรียกอะไรเหมือนมีเวลาให้เขามากพอยอยะไรเงี้ยค่ะเราก็สามารถดูแลสัตว์เลี้ยงได้อย่างั่วถึงด้วยเยยงี้ยก็เลยไม่อยากไม่กล้าเอามาเยอะกว่านี้แล้วเราแพ้อะไรต้องไปาเป็นแมวถ้าจากความอ้อน,นคือจะแบบมาซุกมาแบบแล้วมันจะมีความแบบเขาเรียกอะไรความรู้สึกดีในเวลาที่แมวเขามาอ้อนเราแล้วเขาเอาเราคนเดียวเหมือนกับว่า พขาลักเราแต่เขาหญิงกับคนอื่นนะอะไรเงี้ยแต่ก็คือเหมือนรักเราเราก็จะรู้สึกเออเราพิเศษอะไรเงี้ยคิดว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นสิ่งที่แบบทาดแมวจะหลงแมวเพราะว่าแมวเขาจะแบบรักเจ้าของเป็นพิเศษอะไรเงี้ยค่ะอืมไอแบบไอแบบคนชอบแมวว่าต้องดูแลยังไงหรือว่าต้องเรื่องอาหารการกินอะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆแล้วรื่อาหารการกินก็เป็นเรื่องที่สําคัญมากสําหรับทั้งสัตว์เลี้ยงทุกชนิดเลยแต่จริงๆอ่ะคืออยากจะให้ นึกถึงอาหารแมวที่ดีแล้วก็ครบสูตรแล้วก็เลือกสูตรที่มันตรงกับสายพันธุ์ของแมวเราแล้วก็ตรงกับสุขสุขภาพร่างกายของแมวเราเพราะจริงๆอะ่ะแมวเป็นสัตว์ที่เซนซิทีฟต่อปัญหาที่เกี่ยวกับลำไส้เกี่ยวกับระบบเผาผลาญระบบขับถ่ายนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกอาหารที่เป็นสูตรที่ลงตัวกับแมวของเรานะคะแล้วก็ที่สารอาหารครบถ้วนซึ่งคานิว่าก็เป็นหนึ่งในช้อยที่เหมาะสมสําหรับห,หลายๆคนแล้วก็แมวที่ มีปัญหาต่างๆนานาที่เอาถามเรื่องตอนนี้ชีวิตเราดูมีความสุขผ่าจากการโพสไอจีทั้งชุดว่ายน้ำเออทั้งนี้รู้สึกยังไงบ้างตอนนี้ก็นานๆทีได้ไปทะเลก็ต้องถ่ายจะหน่อยแล้วนานๆทีก็ได้ไปกับัแบบเพื่อนพักพวกที่แบบเออเป็นสายทำคอนเทนต์อะไรเงี้ยก็มีถ่ายรูปบ้างอะไรเงี้ยคนก็เข้ามาแซวเยอะถึงหุ่นแบบโอ้โหเฟ็กอิจฉาเจ๊กเล่หรืก็แซบแล้วก็ก็พยายามดูแลสุขภาพตัวเองมากขึ้นก็อายุยิ่งเยอะขึ้นก็ยิ่งรู้สึกว่า เออคนจะต้องแบบพยายามมากขึ้นในการดูแลสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยครั้งนี้ถือว่าสุดที่สุดเลยก็มันก็น่าจะพอๆกันในหลายๆครั้งค่ะก็เป็นฟิลปกติของเราที่เราแบบเออเราแฮปปี้เวลาที่เราแบบเออได้ไปกับเพื่อนสาวอะไรอย่างงี้ก็รี่บอกว่าเรามีความสุขมากพี่ดาเบยร์จะบอกตั้งแต่เราโสดเรามีความสุขมากรู้สึกยังไงบ้างกับคำพูดที่เพื่อนบอกว่าเราแบบฟื้นปิ่นจนเพื่อนสัมผัสได้ ก็คือเป็นคนแบบเอาจริงๆก็คือเป็นคนที่โชคดีที่แบบรอบตัวเพื่อนเยอะอะไรเงี้ยเราก็จะแบบไม่เคยอยู่ว่างแล้วก็จะอยู่กับเพื่อนตลอดไม่กลุ่มนี้ก็กลุ่มนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็ด้วยความที่วัยเราแบบมันอยู่ในวัยที่เออรู้สึกว่าเราก็มีโอกาสได้โฟกัสงานโฟกัสชีวิตตัวเองได้หันมาแบบรีเฟล็กว่าเฮ้ยจริงๆแล้วชีวิตนี้เราอยากจะทําอะไรเราอยากจะพัฒนาธุรกิจอะไรไหมอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็เป็นช่วง เวลาในชีวิตที่รู้สึกว่าทุกอย่างมันเริ่มแบบเริ่มจะลงตัวเข้าที่เนาะเหมือนเราผ่านช่วงวัยรุ่นมาพอเราแบบโอเคเข้าวัยทำงานเราก็เหมือนได้ลองทำงานหลายๆแบบได้เจอผู้คนหลายๆกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งวันหนึ่งที่อายุเท่านี้แบบไปแบบโอเคทำงานมาสักพักแล้วเราเริ่มรู้ว่าเออจริงๆชีวิตตัวเองเราจะไปในเวไหนต่อทั้งแบบเรื่องส่วนตัวเรื่องการงานเรื่องแบบ กลุ่มเพื่อนเริ่มเห็นชัดว่าเออใครที่จะอยู่ในชีวิตของเราไปยาวๆอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเออพอเราโสดเราก็สวยขึ้นจริงๆไหมอะไรเงี้ยตันตันไม่โสดไม่สวยหรอแต่ว่าพอโสดแล้วมันก็ยิ่งร้อนแรงไปกว่าเดิมไม่หรอกคิดว่ามันก็อาจจะเป็นด้วยความที่เออมีเวลาว่างแบบบางทีแบบแตงตโตมากขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือออกไปเจอผู้คนมากขึ้นก็เลยอาจจะแบบเห็นหน้าบ่อยขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยแบบตามรูปตามโซเชียลอะไรเงี้ยจริงๆริงมันชินไหมเพราะด้วยตอนที่เราจะชีวิตมารีก็คือ ก็จะมีมีแฟแต่ตอนนี้มันคือโสดข้งที่สุกว่าเราใช้ชีวิตโสดพีเซนเต็มที่มากคือมันก็มันก็เต็มที่ตลอดปกติคือจะเป็นคนแบบปล่อยฟรีตลอดอยู่แล้วคือก็ใช้ชีวิตปกติปล่อยให้ชีวิตเป็นไปตามจังหวะเลยอะไรเงี้ยแต่พอโสดเท่านี้มันดูเหมือนมีความเป็นที่อยากที่ต้องคิดเรื่องอื่นมากกว่าเรื่องที่่างเออคนเข้ามาจีบไหมหรือว่าอย่างนี้เลยนะคือจริงๆมันก็มีเรื่องอื่นให้คิดตลอดอยู่แล้วนะแต่ก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ คือปกติเป็นคนไม่เคยวิ่งเข้าหาวิ่งขวยคว้าหาอะไรอย่างเงี้ยวขาเป็นคนที่แบบก็อยู่เฉยๆแล้วถ้าเกิดมันจะเจอใครที่ดีในถูกเวลาถูกสถานที่อะไรอย่างเงี้ยก็ค่อยวากันไปแล้วรู้สึกเพราะว่าความสดของเรามันมันกจะสดไม่ได้นาน ระยะเวลามันจะแป๊บเดียวแล้วมันก็จะมีคนที่แบบว่าเข้ามาแล้วเข้ามเร่งกับไปอก็อันนี้ก็น่าจะนานสุดแล้วก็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 ดีเหมือนกันก็ดีอีกแบบให้เขา่็นานเลยเนาไม่เท่าไหร่แล้ว่เท่าไหร่อะไก็ไม่ถามก่อนตอนที่มันไม่นานมาประมาณเท่าไหร่ช่วงเวลาเวลาคือส่วนใหญ่มันก็จะแบบโอเคก็มีคนเข้ามาคุยอะไรอย่างงี้บ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้ก็เหมือนด้วยความที่เราก็มีความอยู่บ้านกับสัตว์เลี้ยงค่อนข้างเยอะแล้วก็อยู่กับเพื่อนก็จะอยู่แต่กับกลุ่มที่แบบ อยู่กันแค่นี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้ออกไปแบบว่าโแหแบบเจอผู้คนอะไรเยอะมากมายอาจจะแบบเหนื่อยพือเหนื่อยกว่าตอนเด็กๆนาะตอนเด็กๆเราจะมีพลังออกไปทําความรู้จักกับคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยช่วง<ม>ว่าความทีเศษก็คือต้องรีลำดับไลยว่าอะไรสาคัญที่สุดในชีวิตเราเรียงกันก็ไม่เรียงคิดว่าทุกอย่างในชีวิตมันก็ต้องพัฒนาไปพร้อมๆกันแหละอยู่ที่ว่าอะไรจังหวะจะมาก่อนมาหลังอะไรเงี้ยมันก็คงขึ้นอยู่กับไทม์ไลน์ของชีวิตแต่ละคนอย่างที่บอกว่าครั้งเนี้เปิดรับอืม เปิดรับเปิดรับผู้สมัครก็ปกติค่ะเหมือนเดิมคือเป็นคนแบบไม่ค่อยปิดใจอยู่แล้วแต่คือเป็นคนค่อนข้างตามใจแบบตามใจตัวเองตามฟีลลิ่งไม่ค่อยแบบไม่ได้มีกฎเกณฑ์อะไรเยอะแยะมากมายแว่ใว่าี่ากล่อยเป็นกามรักไม่ได้ไม่ได้แอมเราแน่นอนคิดว่าถ้าคนจะเข็ดกับความรักมันน่าเสียดายเนาะจริงใชีวิตไม่คนคือมันมีคนบนโลกตั้งเยอะตั้งแยะให้เรารู้ตาก่ะมันมีแบบไม่ว่าจะเป็นแค่แบบ เพื่อนความสัมพันธ์แบบเพื่อนก็ตามอะไรเงี้ยเขียนว่าเออการแบบได้รู้จักคนใหม่ๆมันก็ไม่ควรจะปิดกั้นตัวเองในทุกๆแง่เลยจากความที่ผ่านมามันได้นํามาใช้บทเรียนกับความรักครั้งต่อไปอยู่แล้วคิดว่าทุกคนก็เป็นอยู่แหละมีเข้าตาบ้างยังมีเข้าตาบ้างหรือเพื่อนๆมีมาเพื่อจะยื่นใสมัครนะแม่สื่อ ก็ยังไม่อะไรขนาดนั้นแล้วก็แค่แบบว่าเออก็อยู่อย่างแฮปปี้ดีกว่าแล้วก็อยู่เราได้โฟกัสเราได้ปอยู่บ้านกับหมาแมวบ้างเออได้ทํางานงานอะไรที่เราเคยอยากจะเริ่มต้นทำแล้วก็มีโอกาสได้ไป explore ะไรหรือเพื่อนๆชอบให้โสดอะไรนะเพื่อนๆชอบให้โสดไหมหรือว่าอยากอยากีย้มีแฟนคือคิดว่าเพื่อนๆน่าจะรู้ว่ายยดเยดใครให้ไม่ได้อะลรเขาก็จะปล่อยให้เราเป็นเวของเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็เป็นคนแบบแบบอาจจะแบบธรรมชาติสุดจนเราไม่ได้มีแบบว่าเออแบบ เขาเดังไม่ถูกอะไรเงี้ยด้วยแหละว่าจะชอบคนนี้ไหมอะไรเงี้ยเขจะไม่ค่อยมีขยุกมันทำให้กำแพงเราสูงขึ้นไหมในรัฐสภามันก็คิดว่าไม่นะก็ไม่ได้คิดว่าคือคิดว่าการที่เรามีกำแพงมันแค่ปิดกั้นโอกาสตัวเองไม่ให้ได้แบบ explore คนที่เขาอาจจะดีก็ได้อะไรเงี้ยแล้วอย่างนั้นวันนี้คือพอโสดแล้วมันที่โฟกัสเรื่องงานเราต่อจากนี้ไปเราจะทำอะไรบ้างเป็นยูทูบเบอร์เต็มตัวหรือว่าจะ อะไรเงี้ยเพราะว่าเพราะว่าอย่างนี้ก็บอกว่าเราก็เริ่มม,มีธุรกิจนู่นนี่นัน่นโฟกัสอะไรอย่าเงี้ยก็จริงๆก็มีโอกาสได้แบบโอกาสธุรกิจที่นอกเหนือจากวง,วงการบันเทิงมากขึ้นยอย่าเงี้ยซึ่งก็รู้สึกว่ามันก็เป็นจุดที่เหมาะสมของเราและเพราะเราก็อยู่ตรงนี้มาก็สิบกว่าปีแล้วเนาะเรารู้สึกว่าเออมันถึงจุดที่ควรจะทําอะไรที่มันมั่นคงแล้วก็ส่งกับอายุเราแล้วก็ที่มันมั่นคงในชีวิตเรา ใช่ล้คนในวงการยังยังเป็นเป้าหมายอะไรู้หรู้ว่ารู้ว่าเกี่ยวกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นหมดเลยไม่ได้รู้สึกว่าคือส่วนตัวไม่ได้คิดว่าอาชีพหรือว่าประวัติคนหรือว่ากลุ่มเพื่อนคนไม่ได้คิดว่ามันเอฟเฟกต์ว่าคนคนนั้นจะเป็นยังไงในชีวิตจริงอะไรเงี้ยคิดว่าทุกๆคนน่ะมันสามารถที่จะแบบว่าเออไปทับใจต่อกันและกันได้หรือสามารถที่จะแบบเออเป็นคนที่ดีต่อกันและกันได้อะไรเงี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่า จังหวะชีวิตของคนสองคนมาเจอกันมากกว่าไม่ได้เกี่ยวกับอย่างอื่นก็รอดุเนาะว่าในปีนี้จะมีไหมก็รอดูค่ะโอเคขอบคุณคุณไม่อยากโสดนานกว่านี้หรือว่าอย่างไงเฉยๆมีความสุขดีไม่มีความสุขดีสรุปถึงเดินหน้าเงาเงาใครจับมือกัใครอีกกี่หรอโอเคขอบคุณครับขอบคุณค่ะ